โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับ DVG Channel กันอีกเช่นเคยผมแล้ววันนี้กับเกม Minecraft กันอีกครับผมมันมีชื่อว่า City Folk นะครับผม แล้วผมก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในแมปเมืองเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ มีนะครับผมวันนี้ก็ผมอาจจะมีลุกขึ้นไปหยิบของให้บ้างนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเยอะเนาะช่วงวันศุกร์ ก็ลืมบอกไปนะครับผมลืมบอกไป เดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับผมจะเปลี่ยนมา cast ใหม่นะผมก็จะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวันนะครับผมวันที่ลงคลิปก็จะเป็นวัน อังคารกับ พุธนะครับผม ส่วนจันทร์เอ้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อังคารพฤหัสนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีท่าทีเหมือนจะลุกออกไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าผมหยิบของหรือต้องไปหยิบ ของหรืออะไรนะครับ หรือต้องตัดคลิปไปหรือทำให้ cast ไม่เข้า cast แบบว่า cast เกมแบบไม่เข้าใจหรือไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะพอดีช่วงนี้ มันเราชนะโอเคขออนุญาตก่อนนะครับ
675เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลข 675อ๋อตรงไหนอ้าวป้า วันนี้เอาอะไร ดูก่อน
ดูก่อนใจเย็น ตรงก่อน
ครับผมอย่างเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ก็อย่างเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับ
ไม่ลอยหนูก็บอกว่าไม่มี แบตเตอรี่มี ไม่ลอยมาจาก แบตเตอรี่มีค่ะ เย็ดนี่ไงพี่นี่
ก็ประมาณนี้เนาะ อย่างเมื่อตะกี้นี้นะครับ ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ อย่า
ให้เขาก่อนเลย
ถ้าลูกค้าเยอะไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมก็เป็นเมืองเล็กๆอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นเนาะนี่นะครับ
ฮัลโหล เอาขนมไหม เอ๊ะไปเอาขนมมาให้น้องหน่อยลูกป๊อกกี้สตรอเบอรี่
ได้ครับ
เร็ววิ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิป
เอาให้น้องเลยลูกไป น้องรอละ
499
เอาอะไรจ้า
มาด้วยกัน
อ๋อพี่ตัดยอดของพี่ก่อนเลย ตัดยอดผู้ชายก่อนไม่ให้เหลือ เอาต่างหาก รอแป๊บนึงนะ ให้เอาขนมมาให้นะคุณ
อะไรฮะ เป็นแบตเตอรี่เหมือนกัน นี่ไง มันเหมือนกันอะค่ะใส่หัวใส่เลยอ่ะเหมือนกันนี่ก็ใส่หัวใส่เลย ตัดผม ที่เรียกอะไร
แต่ไม่ใช่แค่นี้นะ
ได้เปล่าได้อย่างนี้ผมจะวิทยาได้มาใส่หัว ได้ก็บอกไม่มี
นี่ผิดอัน
ก็เรียกแบตเตอรี่ยน แบตเตอรี่ยนตัดผม
ไม่
จ้า เข้าไป น้องก็อายน้องเพชรนั่นแหละ ไม่น้องก็อายก็ม้วนตัว นี่ก่อนข้างบนค่ะ
ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ อย่างเมื่อกี้นี้นะครับผมพอดี
เหนียวเหนียว
อย่างเมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะ ก็นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็น้ากับแม่ก็จะช่วยเรียกนะครับผมก็ช่วงว่าช่วงนี้ลูกค้ามันเยอะนะครับผม เราชนะมันบูมอะเนาะ ใครโหลดเราชนะแล้วบ้างครับผม ใครที่โหลดเราชนะนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเชื่อว่าก็คือหลายคนเขารักลุงตู่กันนะเนาะ อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวช่องบิน <laughs> อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวช่องบิน อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวช่องบิน <laughs> เดี๋ยวช่องบินอย่าพูดพูด จุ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  อย่าพูดพูดอย่าพูดเดี๋ยวช่องกูบิน อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวช่องบิน จิบหายแล้วช่องจะบินปะวะ <laughs> ก็อย่างนี้เนาะใครที่ ใคร ก็ช่วงนี้เราชนะนะครับผมมันเข้าอ่ะเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับอยากจะมาช่วยมาได้โกเลมไอ้โกเลม โกเลมมึงทำอะไรเนี่ย ไอ้โกเลม ไอ้โกเลม อุ้ยออกไปทำไมอ่ะ ขออนุญาตเคลียร์กับพวกมันก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม <laughs> มันก็จะอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่เป็นห่วงเนาะเพราะว่าช่องผมคงไม่บินหรอกเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่รักลุงตู่ ใครรักลุงตู่หรืออะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมก็ ผมว่าจะพูดดีไหมนะช่องผมจะบินหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูทีนึงนะว่าช่องผมจะบินหรือเปล่านะครับ ชิบหายชิบหายแล้วจะพูดทำไมเสียวช่องบินมาก ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็โอเคครับผม ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่โหลดเราชนะมานะครับสมัครมาแล้วนะครับ
ของเด็กก็ต้องให้ของขวัญวันเกิดกันหรอก
ก็ แบบนี้นะครับ
โทรศัพท์แม่ใหญ่ๆเก็บไว้ในถุงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับเดี๋ยวสักครู่
ใช่ไหม ไม่เห็นเรียกไปไม่ต้องถาม
ครับ
ตัวมันหายเขาแม่จะมาวาง
เอา ครับ ครับประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่โหลดเราชนะมาแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับโอเคใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับใครที่โหลดเราชนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมครับผมครับขอบคุณครับที่ดูนะครับ